สวัสดีครับวันนี้อยู่กับบีนะผมเจ้าของช่อง YouTube นะครับ เซียสเรซซิ่งเบนซินขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์แล้วก็เจ้าของเพจเซียสเรซซิ่งขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์เครื่องเสียงติดรถยนต์ราคาถูกนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวตัวนี้ครับ ปีเจ็ดแบนนะครับผม เป็นของแบรนด์กระทิงดุ ทุ่งสะเทือนนะครับผม เครื่องเสียงไทยสายพันธุ์ไทยดุนะครับผมเครื่องเสียง ไทยสายพันธุ์ดุนะครับผมเจ็ดแบนนะครับตัวนี้เป็นปีตัวโมนะครับผม เรามารีวิวนะครับว่าอันนี้เป็น ของเดิมที่เราใช้อยู่นะครับ เป็นตัวธรรมดาตัวนี้นะครับเจ็ดแบนแต่ว่าตัวนี้จะมี สัญลักษณ์โลโก้คำว่าปีโมติดมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกล่องกันด้วยนะครับ นี่ครับผม เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นของแบรนด์กระทิงดุทุ่งสะเทือนนะครับตัวนี้เป็น ปรีเจ็ดแบนนะครับผมเป็น ปรีแอมโมนะครับหน้าในกล่องนะครับผม หน้ากล่องก็จะมีสกรีนโลโก้แบบนี้นะครับถ้าลูกค้าสั่งซื้อที่เพจนะครับ เป็นปรีเจ็ดแบนของ กระทิงดุทุ่งสะเทือนนะครับผมเครื่องเสียงไทยสายพันธุ์ดุนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท เราส่งให้ฟรีนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนี่คือส่งฟรี หน้ากล่องเป็นแบบนี้นะครับผมในกล่องนะครับเราจะมีตัวปรีจะเป็นตัว ด้านในนะครับผมก็จะมีปรีนะครับ จะเป็นแบบเล็กกระทัดรัดเลยนะครับตัวนี้นะครับ นะครับของเดิมก็จะเล็กแบบนี้ แต่จะแตกต่างกันที่จะมีสกรีน ตรงกลางนี้ให้เลยครับผมเป็น ปรีแอมโมนะครับ ตัวนี้รับรองว่าใครซื้อไปนี้แบบถูกใจสำหรับ สายเครื่องเสียงแบบราคาประหยัดนะครับผม ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทครับตัวนี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม ราคานี้นะครับ จะถูก หลังจากถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมหลังจากสิ้นเดือนพฤศจิกาไปแล้วก็ก็จะกลับมาเป็นราคาเดิมนะครับอยู่ที่แปดร้อย เก้าสิบบาทนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับมีด้านในกล่องก็จะมี นี่ครับ มีตัวยึดมีน็อตครับเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยครับผมจะแกะดูครับ นี่นะครับผมหน้าตาของปีเจ็ดแบนครับผม กระทิงดุทุ่งสะเทือนนะครับผมเครื่องเสียงไทยสายพันธุ์ดุ ปีเจ็ดแบนปรีแอมป์โมนะครับนี่หน้าตาตัวเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะครับนี่ครับด้านหน้า สวยๆเลยครับผมเหมาะกับสายเครื่องเสียงนะครับผมราคาถูกนะครับ นี่ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามได้ที่ใต้คลิปวิดีโอหรือว่าเข้าไปกด สั่งซื้อได้ที่เพจใต้ลิงก์ของคลิปได้เลยนะครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับราคาถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทส่งให้ฟรีครับ หลังจากสิ้นเดือนพฤศจิกาไปแล้วราคาอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีครับผม ใครสั่งซื้อถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทได้ตัวปีโม แบบสุดจัดไปเลยครับผมนี่ตัวท็อปเลยตัวนี้นะครับใหม่ล่าสุด เป็นปรีแอมโมของเจ็ดแบนกระทิงดุทุ่งสะเทือนนะครับผม เครื่องเสียงไทยสายพันธุ์ดุครับนี่ครับ volume สวยๆแบบนี้เลยครับผมนี่ volume จะมีทั้ง ปรับ sub ในตัวได้เลยนะครับผมแยกอิสระนี่ครับด้านซ้ายมีสี่ตัวด้านขวามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับผมนี่นะครับ นี่ด้านหลัง นี่ เบาเล็กกระทัดรัด ครับผม รับรองว่าลูกค้าท่านใดซื้อไปนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าเสียงคุณภาพแน่นอนนะครับผมนี่จะมารีวิวเสียงให้ด้วยนะครับ ก่อนที่จัดส่งให้ลูกค้านะครับนี่ผมเป็นการรีวิวนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังรับชมได้เลยครับ ขอบคุณครับผม นี่นะครับผม เราต่อนะครับ สายไฟนะครับผมด้านขวานี้เป็นกาวนะครับด้านกลางนี้เป็น ไฟบวกนะครับและด้านซ้ายนี้เป็น ไฟที่เรา ต่อเข้ากับสวิตช์ปิดเปิดนะครับผมนี่นะครับ เราก็จะต่อเลยนะครับผม เป็นตัว เข้าแล้วครับเราจะต่อเป็น ซี ดี นะครับ front ก็จะเป็นซ้ายขวาแบบนี้นะครับ L R A R แล้วก็ sub ไปต่อด้านนี้นะครับติดตามได้เลยครับนี่นะครับผม หลังจากที่เราต่อสายเรียบร้อยต่อไฟนะครับนี่ครับ เรียบร้อยไล่มาแบบนี้นะครับ สาย sub เบส ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะมาลองรีวิวเสียง ให้ลูกค้าฟังนะครับผมติดตามรับชมได้เลยครับ หลังจากที่เราได้ทำการต่อสายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทดลองรีวิวเสียงนะครับผม เป็น ปรีแอมป์ สำหรับรถยนต์นะครับหรือว่าเอาทำไปเป็นเครื่องเสียงรถบ้านได้นะครับ ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับผม เป็นปีรถยนต์นะครับแบรนด์กระทิงดุทุ่งสะเทือนนะครับ เป็นปีโมนะครับผมเครื่องเสียงไทยสายพันธุ์ดุนะครับ นี่ครับ เครื่องเสียงไทยสายพันธุ์ดุนะครับนี่ครับ ด้านหน้า ตัวนี้นะครับจะเพิ่มพิเศษมาตรงที่มี volume นะครับควบคุมเสียงทั้งหมดแล้วก็มีแยกซ้ายขวาให้แล้วก็มี ควบคุม sub นะครับ แล้วก็แยก sub อิสระได้เลยนะครับผม เป็น pre เจ็ด band นะครับ ของแบรนด์กระทิงดุทุ่งสะเทือนนะครับผมราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เราไปลอง ทดลองแล้วก็ฟังเสียงดูครับว่าออกมาแบบไหนครับผมเชิญครับเดี๋ยวเราไปลอง ทดลองปรับเสียงนะครับผมอันนี้เป็น volume นะครับ เสียงนะครับ นี่ครับ เป็น volume นะครับ อันนี้เป็นซ้ายขวานะครับอันนี้ ไอเบสผมยังไม่ปรับนะครับอันนี้เสียงฝั่งซ้ายชุดนี้คือตัวปรับเบสแต่ผมเรามาปรับ เจ็ดตัวนี้ก่อนนะครับทุกอย่างนี้ผมจะไว้ตรงกลางหมดเลยนะครับเราปรับเรื่องเสียงมัน เสียงเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงครับ ทุกตัวนะครับผมจะปรับไว้ตรงกลางหมดเลยนะครับ แต่เราลองเพิ่ม นี่ครับผม ลองปรับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเพิ่ม เสียงเบสนะครับทีละนิดนึง เบสก็ไว้ตรงข้างนี้ก่อนครับ เป็นการทดลองเสียงนะครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในการปรับนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ ผมจะอยู่ตรงกลางหมดเลยนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ การฟังหรือว่าการปรับของแต่ละคนไม่ไม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็นแยกซ้ายขวาผมจะปรับเท่านี้ ไอเบสผมก็จะประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็เสียงก็จะเร่ง volume ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเครื่องเสียงของแบรนด์กระทิงดุทุ่งสะเทือนนะครับ ปรีโมนะครับผม ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผม หลังจากสิ้นเดือนพฤศจิกาไปแล้วเป็นเดือนธันวาก็ราคาปกตินะครับผม แปดร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีครับ ฟังเสียงได้เลยครับ โอเคครับผม เป็นการทดลองเสียงนะครับผม เป็นการรีวิวปรับเสียงปรีแบรนด์กระทิงดุนะครับของตัวโมนะครับ ตัว เค ที พี เจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับผมในราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับผม ใครสนใจก็สามารถสอบถามได้ที่ใต้คลิปวิดีโอหรือว่าที่เพจเซียสเรซซิ่งเบนซินขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์หรือเครื่องเสียงติดรถยนต์ราคาถูกได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองทดลองเป็นแบบการแสดงสดดูนะครับ ว่าเสียงมาแบบไหนครับผมฝากติดตามได้เลยครับ